มา
参れ、隻狼。
ลองเทส เสียง ทุกอย่าง แวบ หัวข้าง สาม กัน อุ้ยแหกแหกแหก เฮ้ย แล้วก็วิ่งข้าอีกรอบนึง หนึ่งสองสามสี่แทง คือ หนึ่งสองสามสี่ หมุนข้างหมุนข้างขวา เสียเกือบละหนึ่งสองสาม เสร็จหนึ่งดอก จึก มา อีโซ เอคิโล ยิง แทงแวบจือ มาทำอะไรกระโดดมาหนึ่งดอกไม่ถึง ฟันฟันกันยิงมา แทงแวบ หนึ่งสองสาม กระโดดมา เซตมีขี้มาโดนอีกแล้ว หนึ่งสอง รู้อยู่แล้วมึงทำอะไร หนึ่งสอง แวกกระโดดหนี แล้วก็เข้าไปหวด กัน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  กัน สองสาม สับ มา ควง กันยิงมาหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็แทงเอาดับ กระโดดนะ อุ้ยเกือบ อุ้ยแหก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  แทงแล้วก็ หวดตื้ออีกหนึ่งดอกไปรอบสุดท้าย เฮ้ยแม่ง แทงหนึ่งดอก หนึ่งสอง ว้า จิ้ว ดื่มยาหนึ่ง ว้า จิ้วแล้วก็ควง กระโดดรับคืนดาวสนอง หนึ่งสองสาม เฮ้ยทำไมโอเคตกใจทำอะไรวะ กัน กระโดดรับ หนึ่งแล้วก็ควงเข้าไป ทำอะไรทำแม่งกันสายฟ้าเอ้ยเอ้ย เอ็งมาเหรอนี่แนวตีนเหยียบ หลบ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  แล้วก็เข้าไปไม่โดน หนึ่งสอง หนึ่งสอง กระโดดรับอื้อ อื้อเสร็จ จื้อ แอก อื้อ แอก ไส้แตก กลางภูผา แอก โอ้ ได้ตาย บนหน้าผาด้วยมึง ไอ้เหี้ยพระเอกแม่งขาลอย จื้อ
見事
คุณจุด
じゃ。赤炉。さらば。
เสร็จ เทสเรียบร้อย